เก๋งราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ไม่ต้องทนแดดทนร้อนผ่อน สามพัน ตลอดอายุสัญญา ใครนะคะที่กำลังมองหาเก๋งราคาถูกๆผ่อนเบาๆ ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้น ผ่อน สามพัน ตลอดอายุสัญญากับคันนี้เลยค่ะ Nissan Almera หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบสอง นะคะ น้องแต่งหล่อมาให้แล้วนะคะ สเกิร์ตรอบคันเลย แม็กยางพร้อมเลยนะคะ เรามาดูในส่วนด้านท้ายของน้องกันนะคะ บอกเลยว่าเก็บสัมภาระได้เยอะมากๆ มีของชิ้นใหญ่ๆ ยัดเข้าไปเลยค่ะ
มาดูภายในคันนี้กันนะคะ น้องเป็นเก๋งสี่ประตูที่ภายในเรียบๆมากค่ะ กว้างนั่งสบาย เครื่องเล่นใช้งานได้ปกติเลย แอร์เย็นฉ่ำเลย
เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้งานเลยนะคะ จะทนแดดทนร้อนไปทำไมคะ ในเมื่อคันนี้ผ่อนถูกกว่ามอเตอร์ไซค์อีกค่ะ จองเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ฟรีดาวน์ฟรีค่าดำเนินการค่ะ หากสนใจ คอมเมนต์ฝากชื่อเบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ หรือจะโทรติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด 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 และ ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก สี่ สี่ สาม หก สาม แล้วพบกันที่โชว์รูมกอริลล่าคาร์ค่ะ